แม่มทำให้เจียวแล้วจากไป เนี่ยแม่เหม็นเบอ อ้าวนี่แสงตะวัน แต่เธอไม่ต้องเสียใจลูก แม่ที่แท้จริงเธอได้ตายไปแล้ว แต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วพ่อได้ไปยังโลกมนุษย์ ไปเจอผู้หญิงนางหนึ่งสวยมากสวยสวยจริงๆสวยกว่าอีสองตัวนี้เยอะแยะ และพ่อได้ไปสู่ขอมาเป็นเมียแล้วมาเป็นแม่เลี้ยงให้เธอ เป็นแม่เลี้ยงใช่เป็นแม่เลี้ยงเธอจะได้ไม่เหงาไงลูก เผลอๆเธอมีน้องให้เชยชมด้วยมีน้องให้เธอเลี้ยง พ่อคะ ทำไม มีแม่เลี้ยงและมีน้องนี่เขาทำกันยังไงอ่ะเอ้ยไม่ถามเรื่องนี้ลูก อย่าถามเรื่องนี้ ลูกสงสัยว่าเขาแต่งงานแล้วเขามี สามีมีภรรยาแล้วเขามีลูกกันยังไง อย่าถามค่อยรู้เอง ไม่จอดปึ๊ดนี่ อันตโยเมืองมนุษย์อีแจ้งแต่วันนี้ฮะได้เรียนหนังสือได้เรียนเรื่องเพศศึกษาได้เรียนเรื่องสังคมศึกษาเศรษฐศาสตร์เศรษฐศาสตร์เรียนแล้ว ไอ้นี่พอโยมังยักษ์ไม่รู้ได้เลย อันเรียกว่ามึงกินเล่มันไป ยืนอยู่ตีใจกล้าฮะยืนอยู่ตีระเบียงตีห้องมันไปตึงมันหลอกนุ่มกูโยกลางหลางกว่าป้าตึงคนเหมือนกูนี่มึงกินเล่น้องเปียก โยในจีนในตั้มโยในตำมาตึงคนยิ่งพอหลอกนุ่มยืนตีระเบียงเลยตึงมึงไม่เล่กูเล่ไม่จะได้หยุดอ่ะ ที่ตั้มพี่ก็ เออ มึงอยู่กับไอ้กีดังเปียกกีดังปูนแก้วไปก่อนแม่ แม่เลี้ยงกำลังจะมาเร็วๆนี้แล้วน้องกำลังจะมาเร็วๆนี้เฮ้อ พ่อจะไปเมืองมนุษย์ไปนำแม่เลี้ยงมาให้เธอ พ่อไปเมืองมนุษย์ไปวันไหนไปวันนี้เลย พ่อดูแลตัวเองดีๆด้วยนะทำไม มนุษย์มันน่ากลัว ลูกเคยได้ยินพวกยักษ์มันคุยกันว่ามนุษย์นี่น่ากลัวกลัวอะไรนี่จอมยักษ์นันทจักรลูกไปกลัวอะไรกับมนุษย์ตัวเล็กกระเปียกฮะ จะไปกลัวอะไรมัน เออนี่นางเปียกอีนางกุนแก้วดูแลแสงตะวันด้วยกูไม่อยู่แต่กูกลับมาลูกกูเป็นอะไรพวกมึงตาย ลาแล้วลูกนะ bye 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 จ้ะ bye bye ลูกนะดูแลตัวเองดีๆ จ้ะ อืมอุ้ยลืมสั่ง ลืมสั่งพ่อยักษ์เลยว่าไปเมืองมนุษย์ให้พาผู้ชายมาบ้าง จะได้มาเป็นสามีเรา อีนางเปียกเข้ามานี้สิ นางเปียก เข้ามานี้สิไปจะแล้ว ก็เหยียกแล้ว อย่าอย่าพลักเลย ใจอ่ะ เก่งควายในเปียวอีลุดลั่นแตกบัดที่คน ลักแกงควายไม่ใช่ลักอันนี้เขาเรียกว่าป้าป้าไปเพื่อก้ากันจึกจึกจึกจ้า จึกจ้าไรแกงควายจึกจ้าเล่เลยว่าดีพลีมเป็ดดีดีไหม เกลือเค็มเค็มดีไหม ได้วีใจถึงบอกว่าเจ้าก้าองน้ำขี้ได้มาเลยว่าเม็ดดีพลีก็ทิมทิมเนียนเนียนเนียนไม่แล้ว อีนางเปียกอยู่เมืองมนุษย์นี่เคยมีผัวไหมอะ พูนพูนแก้วกูกูอยู่เมืองเมืองมนุษย์นี่กูกูกูเคยเคยมีผัวไหมเอาหลงเอา เรียกว่ามึงใจ เข้าใจไหมคำว่าใจโปนไม่ใจก็ปีนเมียโปนไม่ใจก็ให้โปเหยียบลง อ่ะ เคยมีผัวไหมอยู่เมืองมนุษย์เขาทำกันยังไงอ่ะ มนุษย์ที่จะเป็นผัวเมียเขาทำกันยังไงรู้ไหมอ่ะ บอกหน่อยสิเราไม่รู้เลย ที่จะถ้าไม่พูดเดี๋ยวกูตบตายเลยนะ กา กูถามว่ามึงอยู่เมืองมนุษย์มึงเคยมีผัวไหมเคยมีไหมอ่ะเคยมีผัวไหม เคยมีผัวไหม อยู่เมืองมนุษย์เคยมีผัวไหมอยากแหม่มต้อยไอ้ตายห้องละ เฮ้ยยะ อยากแหม่มเลี้ยงงัวจนไม่ได้เรื่องเลยกู ไอ้ตัวกูจนนู้ก้าวมาเปื้อก้าวมาเปื้อก้องกูต้อยอยากแหม่มจนกอกเนี่ย ใจไม่แต่งก็ละ มันต้องมีมีแล้วฉัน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  จันเจิงใช่ เดี๋ยวใช้ที่ไม่แรงให้จบ แน่ใจดังอยู่มันโมน้ำปรุงอะ ใช่เดี๋ยวตุ้ยน้ำลายใช่หน้าผีล่วงล่ะ ใช่ ผีล่วงล่วงน้อย ยกยกไอ้นุ่มนุ่มเทียนกับไอ้ไอ้นุ่มโคมมามาเกินกินเอากลั้นเลยวันเย็นกูเหนื่อย ทำท่าอยู่เตรียมคอเตรียมคอ ร้อยเลยทีนี้นุ่มวันก็ยังไอ้นุ่มมันก็ยังเด็กเดียว กูนึกว่าเนื้อวัวตอดว่ะ ไอ้ไร นุ่มดวง ยกมาให้กินข้าวเย็นแม่มกูเจ้ากับข้าวได้เด็กออก เล็กวันเล็กคืนว่าชื่อไปวัดป่าแจ้งเย็นแม่มก็ต้มตัวจ้า ก็ต้มตัวจ้าตึงกูนึกว่าก็ต้มปลาโจรกับตัวดองตักดานข้าวเย็นแม่มเย็นกองว่านกินกับข้าว แก่ตายกู ทำยอบน้อยตักแกงงัวลงมากรอบ มึงเคยกินไหมน้องเปียกแกงงัวกับตัวจ้า ไม่ได้เบลอกู นี่ถ้าแกสองคนเป็นผู้ชายได้ฉันจะเอาทำผัวเลยไอ้ยะละกา ไอ้น้องเปียก เปลื้อ นี่ลอตเตอรี่ก็มาใกล้อยู่หน้าเราแล้วนี่น้อง เจอตาจักเบย จะใจวะว่าลอตเตอรี่ก็มาใกล้แล้วนี่รางวัลที่หนึ่งนี่โยหน้าเรานี่เจอแต่จักเบยแล้วกูทำได้กินมึง เล็กเล็กเล็กไรอ๋อ เฮ้ย แล้วปั้นโบลำโบจริง เข้ามานี้ที่นางเปียกเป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 กะ มนุษย์นี่เขาทำกันยังไงถึงเป็นผัวเป็นเมีย เขาเขากอดเปเปเปกะ กอดกอดเขาทำยังไงอ่ะ เนี่ยกอดกอดเขาทำแบบเนี้ย เนี่ยเขากอดอุ้ยอบอุ่นดีนะใจใจเปเปเปกะเขาเขากอดปะเนี่ย เฮ้ ยัดแม่มาบูไม่กันแล้ว กูตึง ตึงว่าลงจะน้ำแกงในกระปังเร็ดรถเร็ดจิ้งจาแต่กะกูก้าวก้าวเล่นเฉยเว้ย เฮ้ แล้วก็ทำอะไรอีกกับเปียกมนุษย์เนี่ยถ้าเขาเป็นผัวเป็นเมียเข้าเข้าเข้าจูบ จูบจูบนั้นทำยังไงอ่ะ จูบกับเอามุกเนี่ยไปตองแกมัน อุ้ย หน้าขนลุกป้อมป้อมกับลุกลุกเหมือน อะไรลุกอ่ะ เฮ้ยปุ่นแก้วในบงทีที่ บ้าบ้าปือ อย่ากลับเดียวตา อย่าปล่อยเดียวเว้อคอยไม่รู้เห็นเขาตาตารถ หน้าว่าเอาแกงใจตุ้งไปมั่งใช่เห็นเบิ้ลเครื่องดังแกง แกงแกง อ่ะ จมลมจมลมจมลมช่วยหลายวันมันตูเลยจมลมจมลมจมลม โยเดี๋ยวมึงเผื่อ นี่ถ้าเปียกเป็นผู้ชายได้นี่สุดยอดเลยเราจะได้มีผัว เออปันนี้นะครับน้องแจ้งตะวันทำไมไอ้นางพูนแก้วเจ้ามนุษย์เรานี่คือเป็นได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายน้อง จริงเหรอจริงครับ เป็นได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนี่เก่าไอ้ผมนี่อีนางพูนแก้วกับอีนางเปียกนี่อีนางเปียกก็เป็นผู้ชายได้ผมก็เป็นผู้ชายได้เป็นได้ทั้งหญิงทั้งชาย อุ้ยดีเลย ถ้างั้นเข้ามาจีบสิเข้ามาจีบเราแล้วเราจะเป็นเมียเป็นผัวเป็นเมียกันนะเข้ามาสินางเปียก เปียกเข้ามาจีบสิเป็นผู้ชายได้จริงไหมอะเปียกเป็นผู้ชายได้จริงหรือเปล่า ปล่อย มึงอย่ารุนแต่กูตาดบิดไปเองกูแหละ เที่ยวรุ่นกูที่ลงกูแล้ว เปียกเป็นผู้ชายได้จริงไหมเป็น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 ได้แหละ นั้นเป็นผู้ชายแล้วมาเป็นผัวเราหน่อยสิ กรานกรานกรานเรืออ้าวทำไมอ่ะ ลูกเอา แม่มก็แกงทุกแล้วมาตึงตักตังง่ายเร็วตักใจจอนแล้วอีปอนก้าวปากแล้วใจไม่เอา กูไม่ใจดอกดอกไม้ริมทาง ตีมาเด็ดดมแล้วชมเชยแล้วก็ทิ้งกูไป ไม่ใจตระบูเลยมาตู้ตู้ไอ้เที่ยวแล้วก็ไป อ่ะ มันไม่ได้เที่ยวไรนี่มึงงงจ้ะ เอาเลยเอาเลยกูเจีย นู่นปอลุงวินกะเจียอยู่นู่นไม่รู้รับจะเร็วหรือไม่กลับคนนั้นเนอะ เป็นผู้ชายเข้ามาจีบเข้ามาจีบเลยเข้ามาเอาเราไปทำเมียเลย ฝากมาจากหัวใจ ของชายคนหนึ่งแหละร้องเพลงไม่อังอะไรเพลงนี้ ส่งถึงปลายทางให้กับนางฟ้า อุ้ยเสียงเพราะที่สุดเลย แกได้แล้วนั่น ไอ้มันได้ก็ใจหยัดแม่ไม่ได้ปด หลอก็ไปตึ้งไม่ทันได้ไรทีก็อีได้ขึ้นแล้ว ให้มันก้าวไปจักครึ่งองกระจาดโกนแต่เต่าเล่งมาได้ งอพี่น้องมานั่งนี่ได้ควังโนรา อะไรอีกกันเนี่ย แม่มือจีบยิ่งจีบกับโนราอ๋อเราศิลปินเมืองตรังมันต้องจีบยิ่งกับกับกับศิลปิน พี่น้องมานั่งนี่ได้ควังโนรา เมนะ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 ว้าเด็กก็อ่อนนะ พี่น้องมานั่งนี่ได้ควังโนรา ลูกเปียกนำพาโนราแล้วเต็มนั่ง เมนะปะลุงนะเมปานะ คืนนี้มาที่วัดปัก มาวัดปักโล พี่น้องเขาใจดีจัง มาง่ายความหวังมาเป็นกำลังใจ ยะละกะยะละกะ โอ้ แม่ปานารง แม่ปาปอลุงเออ อย่าเต่าแต่นางวัว ต้องแกงกัววัวแล้วต้องขึ้นมามัง ยะละกะยะละกะ ลกจินเข้าใกล้ที่ควายปลาหน้าวัด แม่ป้าถือมาง่ายลูกเปียกบายใจจัง ขอบคุณอีกครั้งแล้วสำหรับโลกจินให้เราใกล้เจอให้ที่ แล่งก้อนเลยเพื่อเขาเอ็นดู คืนนี้ลูกเปียกแล้วมาแสดงโนราให้พ่อลุงแม่ป้าได้ทุกสันลันตา อะไรของมึงอ่ะ จะเข้ามาจีบก็จีบเลยนี่กูบอกเอาไว้นะเมืองเมืองยักษ์เรากับเมืองมนุษย์มันไม่เหมือนกันถ้ามึงอยากได้กูเป็นเมียมึงเข้ามา ใช้กำลังมาเลยแล้วมึงมา มัดตัวกูถ้ามึงมัดตัวกูได้รวบรัดได้มึงก็ได้กูเป็นเมียไม่ต้องเสียเวลาอะไรของมึงอะมโนราอะไร มึงไม่เข้าใจโนรา แรงมากเลยกูตบไต่ห้องอีมาเจ็ด อ๋อ อันนี้ใจก็ได้กันแล้วของเรา พี่น้องที่นั่งหน้าโรงนั่งก็เที่ยงที พี่น้องนั่งหน้าโรงนั่งก็เที่ยงปรบมือทีกับป้อมตาตัวเดียวไอ้ไอ้เปียกเอาโลกอยากนี่ทำเมีย ใจ กูแลนี่ว่ายังกี่คน ใจ ใจมึงว่าแล้วกูเล่เลยกันไม่คนคุยเลิกกัน ไปแก้ไปหน่อย ไอ้เขาออกปากนี่ อ่านออกปากกูเล่นให้เต็มที่เข้าใจไหมเล่นในมันก็วัดทุดยอดมึงเล่นมาปีล่วงน้อยก็ใจดีฮะนุ่มขอมเว้ยนุ่มเตียนด้วยแก้วมาให้แล้วก็เย็นลงงอลงแงกินมาจากยี่สิบสามสิบโลเลย เข้ามาเลย ไปไปกูเจียเร็วเร็วกูเจีย มึงเจียนะเออกูเจียนี่ให้มึงได้เมียสักที นะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณิตายินดีอย่าเอ็นดูไอ้จงจันกู โอ้ตากาตาพอลุงวินกูเลย วันนี้อยากมีเมียก็อย่าให้เสียเวลาเข้าไป เข้าไปน้องเปียกเข้าไป เข้าไป เข้าไปข้างหน้า เข้าไปอย่าเสียเวลาเอาภรรยาเสียเลย ไปไปไปใหญ่ยิ่งใหญ่เอาลูกยักษ์ทำเมีย ไปไปไปลูกเพียกยิ่งใหญ่เอาลูกยักษ์ทำเมียช่วยพระแม่ปิ่นวดีช่วยพระแม่ปิ่นมณีไอ้เสียสักทีลูกยักษ์ทำเมีย ไปพระหน้าไม่ใช่ต้อยลบลัง ทำเมียเอาลูกยักษ์ทำเมียคงได้เชียกันวันนี้แล้วนะ ลุยลุยลุยเราเจ้าตุยต้องลุยเดินหน้า ลุยเข้าไปอย่าเชียจากทีมนุษย์เลยว่าเข้าไปนายเปียกเข้าไปเข้าไปนายเปียกเข้าไปและแล้วทันใดก็ถูก และแล้วทันใดก็ถูกตบแล้วว่า ไป ไปน้อยลับลับเรือน ไอ้ไรคนเราก้องแก่นี้มากลัวแล้ว คนเรามันต้องมีความมานะอดทนมึงแลคนที่ว่างเขาได้ดีมึงแลเอกชัยที่วิจัยมึงแลบาวีนะบาวีอาจจะย่ำกว่าเขาจะได้เป็นนักร้องที่ละปินดังเขาต้องปลำตัวขนาดไหนมึงคิดเลยฮะถึงนี้มึงแก่นี้ ยอมแพ้เลยมึง เอาเชียร์กูรู้ ไปไปไปก็อย่าไอเสียเวลานายเปียกเอาลูกยักษ์ตะเมียนายเปียกลูกยักษ์ตะเมียให้เสียจากที่ลูกยักษ์เลยวะ นี่นี่นี่ ตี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  ตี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  นั่นผ่อนน้อย เสียเวลาจริงๆเลยคุยกับพวกเองเนี่ย งอหรือบอกว่าแกนี้ไม่มีทาง พอที่จะมาเป็นผัวของนางได้ งอบอกว่าแกนี้ไม่มีทาง หรือจะมาเป็นผัวของนางได้ แกคำว่าใจหรือผัว อดเรามามา ไม่รู้ตัวแบบนั้น หนูเป็นมนุษย์มาเกิดอยู่เมืองยักษ์ แม่น่าทุดจะนักใจทำอย่างไรหรือเด็กสาว นี่ได้แต่นอนหนาวลม กอดมอนนอนหนาวเช้าเออมันตุกใจละนี่ หมดอะไรมีสบาย อีสาวนั่งใจเป้า หมดโอกาสที่จะมีใจ อ๋อนั่นหรือเอาไว้ใจจมตั้งแต่กลมลูกสาวมา งออยู่โรมีรันนคร อ๋อตั้งแต่กลมลูกสาวมา อ๋อกันนี้อยู่โรมีรันนคร ยักษ์นันทจักร ได้ทิ้งลูกแสงตะวันเอาไว้กับนายเปียกนายปูนแก้ว เพื่อที่จะไปนำเอาตัวพระนางเจ้าปิ่นมณี มาเป็นแม่เลี้ยง เจ้าจอมยักษ์นันทจักรจะได้สมดังใจหมายหรือไม่ติดตามหาความเข้าใจรักจำแลงครับ แต่ผมจะนำสายตาของมิตรรักนักชม มาพบกับสำนักวัดทุ่งเลียบซึ่งมีท่านอาจารย์สุเมโตพร้อมด้วยขันแก้วและนายภูล ใช่แล้วครับพี่น้องครับในสายตาของท่านมิตรรักนักชม ขันแก้วเป็นศิษย์วัดของท่านอาจารย์สุเมโทแต่เธอมีร่างกายที่แปลกไม่เหมือนมนุษย์ทั่วไป เพราะซีกหนึ่งของเธอเป็นมนุษย์สาวสวยแต่อีกซีกหนึ่งเป็นโครงกระดูก คล้ายปีศาจ จะด้วยเหตุผลใด ที่ทำให้ขันแก้วเธอต้องมีร่างกายแปลกจากชาวมนุษย์แบบนี้ติดตามหาความเข้าใจต่อมาเลยครับ งองันผู้อื่นเกิดมา พอแน่ต่างมีสุข